เปิดตัวอย่างต่อเนื่องกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร IDEE ที่ท็อปมาร์เก็ตเซ็นทรัลลาดพร้าวเพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำในการนำเสนอผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร IDEE ที่ดีต่อสมอง ตาและตับของคุณ โดยมีคุณสลิลาพรกองทองมณีโรจน์และคุณตือสมบัติสระมาร่วมโปรโมทเพื่อให้คนไทยมีสุขภาพที่ดี สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ท็อปมาร์เก็ตวัตสันส์ออนไลน์ และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
Me Infinity.